ตอนที่ 95 แผนที่หลุมฝังเซียน ชินหยุนตามชินยงเหอไปยังพื้นที่ต้องห้ามด้านหลังสถาบันยุทธเฮาหลิง บริเวณนี้ใกล้เคียงกับภูเขาใหญ่ในเทือกเขาเมฆมังกร ที่เชิงเขาลูกใหญ่ยักษ์ มีถ้ำอยู่แห่งหนึ่ง ชินยงเหอพาชินหยุนเข้าสู่ถ้ำดังกล่าว ภายในเป็นห้องหินที่เต็มไปด้วยตำรามากมาย ผู้อำนวยการขอรับ ท่านจะมอบอะไรให้ข้าหรือ ชินหยุนอดไม่ได้ที่จะถามออกด้วยความสงสัย ชินยงเหอนำแผ่นหนังสัตว์ชิ้นสี่เหลี่ยม และดูค่อนข้างโบราณออกมาวางบนโต๊ะและเอ่ยคำดูนี่ คิดว่ามันเหมือนอะไร มันเป็นแผ่นหนังสัตว์ขาวราวหิมะ คล้ายผ่านกาลเวลามานานยิ่ง ความยาวก็เกือบ1 เมตรเห็นจะได้ แม้พื้นผิวจะเก่าแก่ แต่มันกลับมีสัมผัสที่นุ่มยามมือจับโดน สิ่งหนึ่งที่รู้สึกได้คือมันค่อนข้างหนาผ่านการบีบรุนแรง หนังสัตว์ผืนนี้มาจากสัตว์ปีศาจที่แข็งแกร่งยิ่ง หนังสัตว์นี้ยังถูกขัดเกลาด้วยกระบวนการพิเศษ ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่จะกระทำ มันทนทานต่อดาบหรือหอก กระทั่งน้ำหรือไฟก็ด้วย ชินยุนสำรวจมันและเริ่มอุทานด้วยความประหลาดใจขึ้นเรื่อยๆ ชินยงเหอาไม่คิดว่าชินยุนจะพบเห็นได้หลายสิ่งเพียงนี้ เขาลอบตระหนักขณะเอ่ยถามแล้วอะไรอีก ตรงนี้มีรอยตัด นี่คงเป็นการตัดออกจากแผ่นหนังสัตว์ผืนใหญ่ ชินหยุนพิจารณาใกล้ชิดขณะมองรอยบากและขมวดคิ้ว ตรงนี้มันซ่อนเอาไว้อย่างแนบเนียนมาก เป็นร่องรอยของผังวิญญาณที่แกะสลักไว้ แต่มันคืออะไรกันละหนังสัตว์ผืนนี้ระดับก็สูงยิ่ง ข้ายังไม่อาจแกะสลักมันได้ด้วยมีดแกะสลักที่มีด้วยซ้ำ หลังจากชินยงเหออุทานออก เขาจึงยิ้มสมแล้วที่เป็นอัจฉริยะของวิถีจารึกแห่งเต๋า ขอบอกความจริงต่อเจ้า นี่คือชิ้นส่วนแผนที่ แผนที่ แผนที่อะไรหรือขอรับ ถึงกับถูกสร้างขึ้นด้วยวัสดุหายากและราคาแพงล้ำขนาดนี้ พื้นผิวของมันยังขาวราวหิมะจนแทบไม่เห็นร่องรอยของการวาดเขียน ดังนั้นนี่สมควรต้องใช้วิธีการพิเศษเพื่อเก็บซ่อนความลับ ชินหยุนสำรวจมองตระหนก หากนี่เป็นแผนที่ก็ต้องมีระดับเหนือล้ำยิ่งแล้ว แผนที่ผืนนี้สลักเอาไว้ด้วยเส้นมืด ข้ายังไขความลับของมันไม่ได้ ชินยงเหอถอนหายใจข้าได้รับแผนที่ผืนนี้เมื่อกว่า10 ปีที่แล้ว มันเป็นของที่บิดาเจ้ามอบแก่ข้า บิดาข้ามอบแก่ท่าน ชินหยุนตื่นตระหนกทั้งยังเร่งร้อนเอ่ยถาม เช่นนั้นแล้วความสัมพันธ์ระหว่างท่านกับบิดาของข้าคืออะไรกัน ชินยงเหอยิ้ม ดวงตาเผยความอ่อนโยน เขาถอนหายใจข้านับได้ว่าเป็นปู่ของบิดาเจ้า เท่ากับว่าข้าเป็นทวดของเจ้า เรื่องนี้เป็นไปได้ใบหน้าฉินหยุนฉายชัดซึ่งความตื่นตะลึงขณะพบว่านี่ยากจะเชื่อ อีกฝ่ายค่อนข้างคุ้นหน้าราวกับเป็นบรรพบุรุษของเขาจริง โดยเฉพาะกับทวดของเขา ผู้ที่นามว่าฉินชิงเสิน เขาเป็นหนึ่งในจักรพรรดิช่วงแรกของจักรวรรดิเทียนฉินและก็เสียชีวิตไปด้วยวัย 37 ชินยงเหอกล่าว ข้าเสี่ยงลองเข้าสู่เทือกเขาเมฆมังกรตั้งแต่เยาว์วัย และครั้งนั้นก็ทำข้าเกือบสิ้นชีพ เป็นข้าติดอยู่ในนั้นเป็นเวลาหลายสิบปี ในภายหลังข้าค่อยถูกอดีตผู้อำนวยการของสถาบันยุทธเฮาหลิงช่วยเหลือเอาไว้ ใครกันจะคิดว่าเขาจะให้ข้าเป็นผู้อำนวยการคนใหม่ เพราะเรื่องตอนนั้นข้าจึงก้าวสู่ขอบเขตวรยุทธ์เต๋า ความคิดยึดติดต่ออำนาจของจักรพรรดิมลายหาย ข้าเพียงฝึกฝนอย่างสงบและไม่คิดกลับวังหลวง เพราะแบบนั้นข้าจึงเปลี่ยนชื่อ บิดาของเจ้าจดจำข้าได้ครั้งที่เขาเข้าเรียนในสถาบันยุทธเฮาหลิง เขายังสัญญากับข้าว่าจะไม่บอกต่อผู้ใดชินหยงเหอถอนหายใจ ครั้งนั้นเขาพยายามก้าวสู่ขอบเขตวรยุทธ์เต๋าเพราะได้รับบาดเจ็บจากพลังปราณย้อนกลับ เขาไม่อาจรักษาตัวเอง เขาจึงมาขอให้ข้าช่วยเหลืออาการบาดเจ็บทางจิตของเขารุนแรง พลังจิตแทบแตกกระจาย แต่ตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้ว ไม่แปลกเลยที่เขาไม่อาจดูแลข้า เพราะลำพังตัวเขายังเอาไม่รอด ชินหยุนเอ่ยถาม เช่นนั้นบิดาข้าเล่า เขาดีขึ้นหรือยังขอรับ ชินยงเหอาส่ายศีรษะกล่าวตอบ ตอนนี้เขาเก็บตัวฝึกฝนเพื่อรักษาอาการบาดเจ็บ ข้าไม่มั่นใจนักว่าจะรักษาได้หรือไม่ แต่ก็นับเป็นเรื่องดีที่เจ้าอภัยแก่เขา ย้อนกลับไปตอนนั้นเรื่องที่เจ้าโดนทำให้พิกลพิการ เขาเจ็บปวดไม่ใช่น้อยเลยทีเดียว และนั่นก็ยิ่งทำให้อาการบาดเจ็บของเขาแย่ลง ชินหยุนพยักหน้ารับและมองที่แผ่นหนังสัตว์ ท่านทวด ท่านต้องการมอบชิ้นส่วนแผนที่นี้แก่ข้าหรือขอรับ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับนิยายเสียง หากเพื่อนๆชอบรบกวนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ